ไม่เคยเคยกินข้าวกับดอกดาวเรืองบ้างคะทุกคน คนใต้ตัวจริงกินข้าวจะต้องกำผักไว้ อืม ผักปลอมปั๊บ อืมใช่ปะ ใครที่ไม่เป็นแบบนี้คนใต้ตัวปลอม <laughs> วันนี้ลองสั่งไอ้นี่มากินแจ่วบองแบบสุกหน่อไม้พันนั้นเลย ชิมทีไอ้คลอกพลัด อืม อืม คุณนัว อืม อืม เดี๋ยวนะ ซึ่งก็มีแจ่วบอง แมงดาปลาร้านะคะแล้วก็ สั่งมาเซย่าง แจ่วลาวสูตรดิบ แจ่วลาวมีทั้งสูตรดิบซึ่งกับสูตรสุกซึ่งกับอีกอย่างหนึ่งก็อยากกินเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินแจ่วบองแล้วก็แมงดามาก อันนี้แมงดามาแมงดากับปลาร้ามาเป็นตัวเลยเธอ ได้ด้วย อุ้ยแมงดาคือดี เพราะว่าปกติชอบกินแมงดา แม่บึกแมงดาเลยมามาเป็นตัวเลย แม่ก็ชอบ เจียวบอง อุ้ย นี่คือเจียวบอง ของแท้ของจริง ว่าก็ว่าเถอะนะล่าสุดฉันแกะทุกอันแล้ว วิธีการกิน คลุกกับข้าวค่ะอันนี้เจียวบอง เกลือง จิ้มกับแจ่วบองไป คือร่อยมากคือนัว อืม ไข่เจียว เมนูไฮโซค่ะวันนี้ อืม อันเนี้ยปลูกกับน้ำนั่นเนี่ย ผักกาด อุ้ย คืออร่อย แจ่วลาวแบบสุกแจ่วลาวแบบสุก ยี่ห้อนี้คือเห็นเขากินใน ติ๊กต็อก เยอะมากเลยอะ มาลองนัว มาลองนัวอ่ะอาปากค่ะ อืม อืม อร่อย เจียวบอง ปกติอะเป็นคนกินได้ทั้งสุกแล้วก็ไม่สุกเลยแต่ว่า เลือกไม่ได้แล้ว เหมือนว่า เธอ เห็นความต่อนปลาร้ากับแมงดาปะ ไอ้กลืนน้ำลาย เอาสิ อืม ใครถามบอกน้ำพริกแมงดา โหย ใครกินดาวเรืองไม่เป็นบ้างคะ โอ๊ย แม่ใครถึงข้าวเปลือกดาวเรืองมั้ง อร่อยนะ มาลองนัว เลย ใครสนใจนะคะ กดลิงก์ด้านบนได้เลย แล้วก็ เน็ตซ็อก กดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ เจียวบอง คือ กินกับข้าวสวยก็กะร่อยถึงกับว่า กินกับ ไอไอ ข้าวเหนียวยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ อืม อืมอืม อืม ด่าฉัน อุ้ย คือมันร่อยคือมันนัว ไม่ได้เกี่ยวนะ จึง ใครอยู่ใส่น้ำพริกมั้ง ทำไมหมูเธอไม่กินผักล่ะ ฮะ ร่อย ดาวเรืองนี่ร่อยใหญ่ แม่เท่าพากินหมูเธอ วันนั้นไม่วันนั้นไม่มีพักไร่ด้วยครับเดินออกไปเด็ดให้ กินกันสองคนกินยางร้อยเลย เออ พี่คะมันจะตายไหม เออ ก็ยังอยู่นะ <laughs> อืมยังไม่ตายนะกินได้เธอแต่ว่าต้องปลูกเองนะคะถึงจะกินได้เพราะว่า ถ้าถ้าไปซื้อมาเขาฉีดยา สูตรผิดนะ อืม ลองกินดู หอม รสชาติเป็นไงคะเราเรือง หอม กินกับน้ำชุบคือเข้ากันนางคลอก ไม่รู้ว่าตัวเองคนกล้องใช่ไหม ไม่เลย ทำไมไม่ค่อยดูกล้องคะ กินข้าวไม่ค่อยดู กินข้าวก็ไม่ค่อยเลย ก้าวผ่านจุดที่จะเขินกล้องหรือว่าเขินคนดูแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่า เราได้ก้าวผ่านการฉกหอยขมอ่าฉกหอยขมให้ทุกคนดูแล้ว <laughs> เพราะว่าล่าสุดดูดหอยขมโชว์มาแล้ว อืม เธอ การดูดหอยขมโชว์ในที่สาธารณะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> เธอลองนึกภาพตามนะ ไปร้านอาหารเป็นนางดูดหอยขม หานไหม หานไหม ล่าสุดดูโชว์มาแล้วกว่าหลายแสนคนที่นั่งดู <laughs> แล้วจะมีอะไรต้องอายอีกคะ อุ้ย มาวันที่อายก็คือโดดได้ตอนนี้ข้าวพลัดจะป้าไม่ตัก แล้วก็ไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าไม่นั่งเข้ากลางบอกทีหลังก็คืออย่านั่งได้อย่างเดียว เชื่อบอกฉันว่าให้ขยับมาฝั่งนี้หน่อยค่ะพี่ มันไม่เข้ากลางนั้น อืม ไข่เจียว ใส่น้ำมันไหมคะ ช่วย ไม่กินหน้ากล้องให้แม่ด้วย อ่า ถูกไหม แมงดาคือร้อย เพราะว่า เป็นคนชอบกินน้ำพริกแมงดามาก มากขนาดไหนคะ อืม มากขนาดที่ว่า ไม่เหนื่อยข้าวนะแต่ถ้ามีน้ำน้ำพริกแมงดากินได้ทุกวัน <laughs> อืม เคี่ยวไปช่วงอ่ะ ถูกเนื้อแมงดากัน อืม จริง คนคนเดียวอ่ะ กินน้ำพริกหมดไปจะสามปุกแล้วอ่ะ <laughs> อืมอันนี้แม่กินเลยอ่ะ ผักเยอะมาก กินไม่หมด ข้าวเม็ดแล้วเธอดูนะ ข้าวหนึ่งคำ จังกว่า มามา อืม ดาวเรืองค่ะ โอ้ย อิ่มแล้วไหมคะ ใครอยากสนใจนะคะมาลองนัวมีทั้งแจ่วปลาร้าแจ่วลาวแจ่วบองสุกรัวไม่สุกถึงมีแจ่วแมงดาปลาร้าซึ่งร่อยม้าร่อยที่สุดจริงๆแจ่วบองก็คืออร่อยมากกินกับข้าวเหนียวคือฟินฝุดๆใครสนใจนะคะใน Facebook กดลิงก์ด้านบนได้เลยส่วนใน TikTok กดตะกร้าด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ